สวัสดีค่ะชาวราศีกุมทุกทุกท่าน คลิปนี้เปิดไพ่ทาโร่นะคะทายดวงในเดือนมิถุนายน ชาวราศีกุมก็เป็นชาวธาตุลมนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปคนโทเทน้ำนะคะ หรือบางทีก็เป็นรูปคนถือคนโทเทน้ำนะคะ เป็นคนสนุกสนานร่าเริงนะคะ รักอิสระ อิทธิพลธาตุลมก็อาจจะเป็นคนที่ว่องไวนะคะ ตัดสินใจอะไรก็ว่องไวรวมถึงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาด้วยนะคะ เรามาดูไพ่กันดีกว่าในเดือนนี้นะคะ ก็ดูไพ่ตัวตนนะคะ จับได้ไพ่สองใบก็เป็น High Priestess เป็นนักบวชหญิงนะคะ อีกใบหนึ่งก็จะเป็นรูปผู้หญิงเหมือนกัน ก็จะเป็น The Empress นะคะจักรพรรดินีนะคะ แสดงถึงความอุดมมั่งคั่งนะคะ เป็นคนน่ารักสวยงามนะคะ แล้วก็ไอ้ไพ่นักบวชหญิง High Priestess นี่ก็หมายถึงลักษณะของคนที่อ่อนไหวด้วยนะคะ จิตใจอ่อนไหว ขี้สงสารนะ มันเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับผู้หญิงทั้งสองใบนะคะ ไพ่ของคนที่พร้อมที่จะให้หรือว่าช่วยเหลือกับคนที่อยู่รอบข้างเรานะคะ แล้วก็บางทีนี่ก็หมายถึงการบางครั้งก็หมายถึงการถูกหลอกนะคะ หรือว่าเชื่อใจคนง่ายนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนี่ก็คือเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเนี่ย คนที่จับถ้าจับไพ่สองใบนี้ขึ้นมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่มีบุคลิกที่น่าที่น่าชื่นชมกับบุคคลภายนอกนะคะ ทั้งหญิงแล้วก็ชายนะคะ ก็เอ่อน่าจะที่น่าสังเกตนะคะ ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับความอ่อนไหวนะคะ ความใจอ่อนนะคะ โอเค ก็นี่เป็นช่วงเวลาสั้นๆระยะหนึ่งนะคะ ของความที่จะมีจิตใจเมตตานะสำหรับเดือนนี้นะคะ ชาวราศีกุมนะคะ โอเค เรามาดูไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ใบสุดท้ายแล้วก็จับได้ไพ่ The Strength นะคะ เป็นผู้หญิงอีกเหมือนกันจับปากสิงโตนะคะ เดือนนี้นะคะ จับได้ไพ่ที่เหมือนกันสองใบนะคะ ก็มีไพ่ The Strength จับปากสิงโตนะคะ และอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นไพ่ Chariot นะคะ ก็เป็นนักรบนะคะ เรามาดูไพ่ที่เป็นไพ่ผู้หญิงจับปากสิงโต The Strength ก่อนนะคะ ก็ได้เป็นไพ่กับหัวทั้งคู่เลยนะคะ อีกใบหนึ่งก็จะไปอยู่ที่ใบสรุปใบสุดท้ายนะคะ ก็เป็นก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ หรือว่าเออมีเรื่องให้ต้องรับผิดชอบเยอะนะคะ ก็ให้ระวังสุขภาพร่างกายนะคะ รวมถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะของการใช้อารมณ์ด้วยนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ข้างๆ The Strength นะคะ ก็จะเป็นไพ่เอ่อ The Chariot นะคะ Chariot ก็เป็นนักรบนะคะ คือคือเป็นนักรบที่ว่าจะต้องตะลุยออกไปข้างนอกนะคะ เป็นคนที่อดทน แล้วก็ค่อนข้างจะบึกบึนถึกประมาณนั้นน่ะ คือ ไงไงอ่ะ คือ ก็คือในเดือนนี้อาจจะมีเรื่องที่เราจะต้องเอ่อ ต่อสู้หรือว่าฝ่าฟันหรือว่าคือทำไปเรื่อยๆ บางทีมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ว่าซีเรียสแต่เป็นเรื่องที่ว่าเราจะต้องทำต่อเนื่องอ่ะ ก็อาจจะนำมาซึ่งความเหน็ดเหนื่อยนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับบุตรบริวารด้วยนะคะ หรือว่าคนที่ว่าเราจะต้องดูแลอยู่นะคะ รวมถึงสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ ไอตัวไพ่ Chariot นี่มันก็โอเคอยู่นะ มันหมายถึงว่าการทำงานต่อเนื่องความเป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ แล้วก็ยังหมายถึงเกี่ยวกับพวกทหารตำรวจด้วยนะคะ คนที่อาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีตำแหน่งนะคะ ที่อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเออเหนื่อยใจ มีไพ่อีกใบหนึ่งนะคะ ที่เป็นที่เหมือนกันนะคะ ก็เป็นไพ่ Hermit ฤาษีด้วยนะคะ เป็นไพ่ฤาษีนะคะ ก็ไพ่ที่เหมือนกันส่วนใหญ่มันก็จะเหมือนกับว่าเราก็จะ สังเกตได้มากขึ้นนะว่าเราก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้นะคะ เกี่ยวกับพวกรถลาการเดินทางนะ Chariot แล้วก็ไอ้ Hermit นี่ก็จะหมายถึงเกี่ยวกับพวกฤาษีนะคะ เกี่ยวกับสติปัญญานะคะ ก็บางคนก็ก็จะไปเกี่ยวกับพวก อยากอยู่คนเดียวไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาอะไรบางทีก็หมายถึงการปล่อยเนื้อปล่อยตัวด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการตกผลึกแห่งความคิดอาจจะได้ get ไอเดียใหม่ๆขึ้นมานะคะ แล้วก็เออไพ่ยังไพ่ไอ้ Hermit นี่ยังหมายถึงการที่ว่าเราจะชอบไปปฏิบัติธรรมหรือว่าชอบหรือว่ามีโอกาสที่จะได้ไป หรือว่ามีโอกาสที่จะได้ไปในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือว่าได้ติดต่อกับ เอ่อสิ่งที่เร้นลับอะไรประมาณนี้นะมีพวกไพ่ Hermit จะเป็นลักษณะของจิตใจนะคะ ถ้าเกิดทางโลกก็เป็นพวกแบบว่ามีสิ่งที่จะต้องทำอ่ะไม่ค่อยได้มีโอกาสที่จะแบบไป เจอเจอกับคนข้างนอกเท่าไหร่นะ บางคนก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านหรือมามาแบบมันก็ไม่ได้ไม่ได้มีความ ไม่ไม่ได้มีเวลาที่จะอยู่กับบ้านมากเท่าไหร่นะคะ มีไพ่นี่ด้วยนะไพ่ The World ก็เป็นพวกเกี่ยวกับ เทวดาคุ้มครองนะคะ มีไพ่เกี่ยวกับสิ่งที่ลึกลึกลับมองไม่เห็นอีกหลายใบนะคะ อย่างเช่นไพ่ Judgment ก็คือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ การได้ยินข่าว จะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายนะคะ แล้วก็มีไพ่ Death นะคะ ซึ่งเป็นอัศวินโครงกระดูกกับหัว ก็เป็นลักษณะของคนที่เก่งอีกเหมือนกันนะ คือคือเก่งไม่เก่งไม่รู้แต่เป็นลักษณะของคนที่สามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคออกไปได้อะคือเหนื่อยไม่เหนื่อยฉันก็เดินไปเรื่อยๆนะคะไพ่อัศวินโครงกระดูกนี่ Death นี่ก็ยังหมายถึงเทพเจ้าสงครามนะคะ ก็คือคนที่ต่อสู้นะคะ สู้เพื่อสู่ชัยชนะเท่านั้นนะคะ บางทีในเรื่องความรักก็หมายถึงว่าการที่เราไม่ค่อยได้อยู่กับแฟนนะคะ หรือว่าการแยกกันอยู่นะคะ บางครั้งก็ยังหมายถึงการหย่าร้างนะคะ แล้วก็หมายถึงงานขาวดำนะคะ ความเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะต้องไปหาหมอนะคะ โอเคมันอยู่ติดๆกันเลยนะเนี่ยเอ่อทั้งไพ่ High Priestess ไพ่นักบวชแล้วก็ไพ่ Judgment แล้วก็ไพ่ Death นะคะ บางคนถ้ามีเรื่องอะไรที่ไม่ค่อยสบายใจมากๆนะคะขอแนะนำให้ไปไหว้พระนะคะถ้ามีโอกาสนะคะเราสามารถที่จะนั่งสมาธินะคะแล้วก็แผ่เมตตาไปให้แก่เจ้ากรรมนายเวรของเราได้เลยนะคะ มีไพ่มันติดติดกันเลยแล้วก็มีไพ่ The Moon ด้วยนะคะ The Moon กับหัวก็เป็นความวิตกกังวลนะคะ วิตกกังวลในบุตรบริวารหรือว่าภาระที่เราทำนะบางที บางทีทำไปเรื่อยๆเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเมื่อไหร่เราจะหายเหนื่อยหรือเมื่อไหร่เราจะได้รับความสำเร็จที่เราต้องการอยู่นะคะเราก็เปลี่ยนโหมดมา ทำบุญทำบุญเนี่ยอาจจะไม่ต้องเกี่ยวกับเรื่องเงินทองนะคะแต่ต้อง คิดในสิ่งที่ดีๆนะคะมีไพ่เกี่ยวกับเนี่ยสิ่งที่เร้นลับหรืออะไรต่างๆเนี่ยทำให้เราแบบ มันขุ่นมัวอยู่ในใจมันเหมือนกับว่ามันตกผลึกหรือว่าคิดอะไรยังไม่ออกนะคะวิธีนี้ก็คือเคลียร์เคลียร์สิ่งที่ไม่ดีออกไปนะคะเพื่อจะรับสิ่งดีๆเข้ามาเพื่อจะรับข่าวดีๆเข้ามานะคะ ค่าใช้จ่ายนะคะก็มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาหรือว่าสถานที่ราชการพวกเงินใต้โต๊ะหรือว่า สิ่งที่เราไม่จำเป็นต้องเสียนะคะเดือนนี้อาจจะต้องจำเป็นอาจจะต้องเสียไปบ้างนะคะแล้วก็รวมถึงเรื่องการเดินทางนะคะ ค่าค่าเราเรียนค่าการศึกษาหรือไม่ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องการจัดบ้านจัดทำเลการค้าพวกฮวงฮวงจุ้ยอะไรพวกนี้นะคะ ความเครียดต่างๆนะคะมันก็จะค่อยๆดีขึ้นมานะคะมันไม่ใช่ว่าอยู่กับเราไปได้ตลอดเวลานะคะบางทีความเครียดหรือว่า บางครั้งความวิตกกังวลหรือว่าความเครียดก็อาจจะเกิดจากสิ่งที่เอ่อสภาวะแวดล้อมนะคะนะคะหรือไม่ก็คนที่มีอิทธิพลต่อเรานะคะหรือว่าคนที่เราเกรงใจนะ การที่ไม่กล้าไม่ไม่ไม่ยอมพูดความจริงหรือว่าไม่ได้อธิบายอะไรออกไปเก็บเอาไว้เหมือนน้ำท่วมปาก ในทุกเรื่องนะคะที่ที่อาจจะเดือนนี้อาจจะต้องเข้ามาไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองหรือว่าเกี่ยวกับความรักนะคะบางคนมีความรักหลายหลายคนก็อาจจะต้องเลือกหรือว่าอาจจะ มีอุปสรรคอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็สำหรับเรื่องความรักนะคะเราก็ต้องดูด้วยว่าเกี่ยวกับบุคคลที่สามนะคะบางทีเราอาจจะไม่ใช่เป็นบุคคลที่หนึ่งไม่อาจจะกลายเป็น เป็นอาจจะกลายเป็นมือที่สามนะคะโดยที่ว่าเราก็ไม่รู้ตัว หรือว่าการใช้อารมณ์เข้าหากันนะคะคือเหมือนกับว่ามันเหน็ดเหนื่อยก็อาจจะ ลืมคิดถึงคนที่เราติดต่อหรือว่าคนที่ใกล้เคียงกับเรานะคะคนที่อยู่แวดล้อมเราบางทีเราก็เผลอ ที่จะแบบไม่ระมัดระวังนะคะก็อาจจะมีการโต้แย้งกันนะคะเป็นลักษณะของความใจร้อนความน้อยเนื้อต่ำใจอะไรเงี้ย คนเราเวลาน้อยใจอะไรมากๆก็จะเผลอพูดในสิ่งที่ว่าเออถ้าจิตปกติเราอาจจะไม่ได้พูดตรงนี้ก็ได้นะคะสำหรับเรื่องโชคลาภนะคะก็ไอตัวตำแหน่งโชคลาภก็ได้ไพ่ Hermit ก็อย่างที่พูดให้ฟังนะคะ Hermit ก็เป็นฤาษีนะคะ บางคนที่เอ่ออยากจะได้โชคก็สามารถที่จะไปไหว้พระหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ คือเวลาเราดูไพ่นะคะเราก็จะมองในสิ่งที่ว่ามองไม่เห็นเขาเปิดมาให้นะคะไพ่ Hermit นี่นอกจากการที่เราจะใช้ความสามารถของเราโดยตรงแล้วนะเราก็สามารถที่จะ หาที่ยึดเหนี่ยวหาที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจหรือว่าพยายามติดต่อกับคนที่เขาสามารถจะช่วยเหลือเราได้นะคะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามองไม่เห็นนะคะ เราเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่รอบตัวเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัวหรือว่า เออ เทพที่คนนับถือมากๆนะคะ เจ้าที่เจ้าทางนะคะ คนที่มีปัญหาด้านใดด้านหนึ่งนะคะหรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะเราก็สามารถที่จะ ไปขอพรนะคะให้ท่านเอ่อ ขอพรแล้วก็เวลาไปขอพรก็อธิษฐานต่อสิ่งที่ดีๆให้เข้ามาหาเรานะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะทิ้งสิ่งที่ไม่ดีออกจากใจเรานะคะแบบความขุ่นมัวหรือว่าความแบบว่าหนักๆนะคะเพราะว่ามันจะเป็นพลังลบนะคะเราจะต้อง เสริมสร้างพลังบวกขึ้นมานะคะเพื่อดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามานะคะแต่ว่าเดือนนี้มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่บางทีก็อาจจะมีเรื่องที่เราจะต้องเหน็ดเหนื่อยนะคะก็บางทีการเหน็ดเหนื่อยของเราก็อาจจะนำนำมาซึ่งสิ่งที่ดีหรือว่านำมาซึ่งเงินทองนะคะรวมถึงคนรัก ที่จะทำให้เรามีความสุขในอนาคตก็ได้นะครับเหมือนเหมือนว่าเดือนนี้เราก็เหน็ดเหนื่อย บางทีอาจจะไม่เหน็ดเหนื่อยอาจจะเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ เกี่ยวกับหาเรื่องเหนื่อยเองประมาณนั้น ความเหน็ดเหนื่อยนี่บางทีก็เกี่ยวกับเรื่องเราเข้าไปหาความเหน็ดเหนื่อยนั่นเองนะ นำสิ่งนั้นเข้ามาหาตัวเราเองทั้งๆที่ถ้าเกิดเรา เราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงตัวนี้ได้เหมือนกันนะคะแต่เหมือนกับมันเป็น มันเป็นโมเมนต์ที่ว่าเราก็จะต้องเข้าไปทำให้ตัวเองเหน็ดเหนื่อยนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการไปหาหมอด้วยนะคะตรวจสุขภาพร่างกายไปเยี่ยมคนไข้หรือเราก็เจ็บป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยเองนะคะสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวนะคะก็อาจจะต้องไปหาหมอนะคะ ความรักก็มีคนมาชอบเยอะเหมือนกันนะที่บอกว่าระวังเกี่ยวกับเรื่องมือที่สามนะคะ บางคนก็มีโอกาสที่จะได้สมหวังในความรักนะคะ เลิกลาก็มีนะมันอยู่ใกล้ๆกันไปหมดเลยนะหรือไม่บางคนก็รักกันนั่นแหละแต่ว่ามีเหตุที่จะต้อง เออต้องไม่ได้อยู่ด้วยกันสักระยะหนึ่งนะคะห่างเหินกันไปนะคะบางทีอยู่บ้านเดียวกันก็ไม่ค่อยได้พูดกันนะคะ ก็น่าจะเป็นแค่นี้นะคะก็ขอให้ชาวราศีกุมนะคะมีความสุขมากๆนะคะรักษาสุขภาพนะคะ สิ่งใดที่ปรารถนาอยู่ก็ขอให้สมหวังนะคะไป ไปไหว้พระหรือว่านั่งสมาธิด้วยก็ดีนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องคุณมีองค์ด้วยนะคะ หรือบางคนจะมีอะไรแนะนำหรือเล่าอะไรสนุกๆก็คอมเมนต์มาได้ในช่องของคุณมีองค์นะคะ สวัสดีค่ะ